เป๋นดารานะก็ สนใจ๋มีใครอยากเป๋นดาราก็เจ้า
เตี้ยเขาเป๋นดารา
ดารา ดาราในติ๊กต็อก
ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัณฑนายะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยายะ นี่เป็นธรรมบริกรนะโยมนะ มาจาก อ๋อ พรนภา อันนี้คือธรรมบริกรมาทุกปี ธรรมบริกร มีพี่อ้นนำพิมพ์ มาทุกปี ทุกคนเมื่อคืนเนาะ ชื่ออะไรนะ
สองแถวได้เลย
เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ได้ ได้ ลายเดียวเหมือนกัน ลายอาหาร